อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี พระทองแหล่ทั่วโลก มาท่านผู้ชมนี่ลา เอฟ ซี พระทองแหล่ขอนักขอหนาเออผู้ไปคิดดงภูดินมาแล้วมีบูหลานพระทองแหล่บ้าวแบ่งมาแต่มาเฝ้าไว้กาว่าคำนี่ลงมือเลยนะครับเนาะอ่ะมาสองคน ท่านผู้ชมเบิ้งนะครับเด้อสิเบิ้งรอบๆอันนี้สิมาขอมองนี่เรามองเก้านี่เออนะครับเนาะบ้าวแบ่ง งานมันก้น นี่ครับเด้อสิมาขอมองนี่มองพอทองแหล่เคยขอนี่เนาะครับเนาะ มื้อนี้หวังว่า เออเจ้าพ่อดงภูดินผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขา เฮ้ย
พี่บอกแล้วอีหยัง คือจังคนนอน
เฮ้ยมึง มีแต่ตัวไม่สิ
แม่นครับ
มึงดีเด้อ เฮ้ยท่านผู้ชมเบิ่งเด้อครับเด้อเป็นอีหยังนั่นอยู่มองโคตรไม้ต้นไม้ไงเนี่ย
ศพบ่สั่งคน
เฮ้ยจะเฝ้าจะเฝ้าจะเฝ้ายังไปใกล้
พ่อผาขาว
เดี๋ยวครับเด้อเดี๋ยวพอต้องแลสิเบิ่งอ่ะจับไฟ เดี๋ยวครับ จับไฟซองครับท่านเดี๋ยวพอต้องแลสิเบิ่งให้พาท่านผู้ชมเหม็นอีหยังอย่าตื่นอย่าถ่วงบุขาคือคนเถอะ อืมคือคนคือยังสิมานอนอยู่แถวนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวพอต้องแลสิไปสำรวจ นะครับเนาะท่านผู้ชม บ่าวแวงเจ้าเบิ้งกวางเด้อ
ครับ
เบิ้งไฟไข่ เบิ้งฟังท่านผู้ชม ไฟละไฟไข่ คล้องไปพุ่นไหมจับไฟนะอันนี้อันนี้คือบ่สองคือยังไง เอา
ครับครับ
เดี๋ยว เอานี่อันนี้ก็ได้อ่ะท่าน ผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งความกันครับ คือฮะนี่
บอกแล้วเป็นยัง บอกแล้ว
เรื่องไป มีหยัง บกคุ้มอยู่หันไปสามันเดี๋ยวเขาจะขอรับ เออต่างคนต่างอยู่นะครับรับไป ผมยอม เดี๋ยวเด้อ เฮ้ยอีนี่คอยจับกล่องมาเถอะเอ้า ญาติตกใจ เฮ้ยเมื่อย อืม ไป ผมยอม ไปกับไข่ไป แบง โอ้โอ้ โอ้ขอโทษเลย ป้าท่านผู้ชม โอ้เมื่อยเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ แล้วก็เนาะโอ้เอาแบง โอ้มีน้ำกินว่าเท่า เบิ้ง คือมีขู่มีขันลางอย่างดีเลย เกือบก็มีเบอร์ใดเกือบ
อูช่างดาวครับ
เบอร์ใดเท่า อืมเป็นเลขเบอร์ใดเด่นไปเฝ้าเฝ้า อย่าตื่นอย่าถ่วงบุกขาด้วยครับเนาะ ผู้ชมเดี๋ยวมาขอดีแล้วครับ เราแบบจัดการเจ้า ฟังเลยครับด้า หนึ่ง สี่บ่ครับ
นะครับ
ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับด้าอ่ะ สวัสดีครับ เอฟ ซี ไม่ต้องแหล่ทั่วโลกครับ
สวัสดีครับช่องผู้ช่องไหนครับ
นี่นะครับมาหอดมาถึงแล้วมาสองคนเออ กับเบาแบงเนาะครับเนาะ นี่ละเรียกร้องมากับพยายามมาให้ได้คืองวดประจำวันที่ผมสิเว้าผิดไปหลายงวดเออไปหลายคลิปอยู่วันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดท่านผู้ชมเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเพราะว่ากับวันวันที่หนึ่งเนาะอ่ะหนึ่งอ่ะบ่เป็นหยังเว้าผิดสองเนาะอ่าสองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาเมื่อนี้ พา เอฟ ซี พาหมู่เจ้ามาอยากเบิ่งพอต้องแลมาขอโชคขอลาภดงภูดิน ไปผู้เดียวไปวันพระมาแล้วแต่ว่าวันอย่างไรบุนี่ มากับหลานได้โอกาสพอดีนะครับเนาะมาเฝ้า ก้อนคำท่านผู้ชมก่อนก่อนจะไม่ตกดินเออมาเฝ้าจนว่ามัน อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ข่าวมันหันก็ไปเห็นนี่หยัง มึงเคลียร์ไข่ได้ไหมหยังบ้านอาบน้ำญาติครับมาสองคน เออบ่มีหยังมาหรอก บอกคนไปรวด
อันนั้นยังครับ
ของหลานเห็นอีหยังเขาได้ ของเด็กน้อย เอามาแบงสันหนึ่งของเอาแบง นี่แหละครับเอาตั้งนี้แหละเดี๋ยวผมสิมาพาหมูเจ้ามาขอเพิ่นเออเจ้าพ่อดงภูดินพอต้องแลว่าเดี๋ยวมาหลุมรู้นะครับเด้อมาดีมางามมาบ่แบงเฮา จุดเทียนจุดหยังบอกกล่าวคนเป็นให้มันเป็นการเป็นงานใช้ไฟ นี่ จากหัวตัวคันค่อยลืมอ่ะ
นี่นี่มีมีมีต้องเอาตรงนี้
โอเค
ต้องคิดต้องคิด
เว้ยเป็นซอยต้น นกเขาเนาะพอดีเลย
จะถือเลย
นะจุดเองซาเล็กน้อย
ไม่อันนี้
เออจุดเทียนเหรอ เนี่ยแต่เฮียเตียนอย่าตื่นอย่าถ่วงลูกค้าแล้วครับเนาะมากับหลานเออได้ตนนะครับ
นี่นี่นี่
เออหลานก็เป็นคนเออตกใจง่ายแล้วครับเนาะ
อันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะ
เห็นอยู่บ่หันบ่ทักแลนี่แทบสิบ่ นี่เลยบ่มีครับแทบสิปิวได้บ่หันขึ้นรถไปกับหลานปิวได้เด้เออนะครับเนาะอ่ะตั้งแต่ตีแล้วก็เลยเอา เออผ้ามือเจ้ามาก็ได้มาหอดมาถึงแล้วก็ต้องขอนะครับเนาะ มา จุดเถอะ บอกเกาเออเจ้าพ่อดงภูดิน นะครับเนาะที่มาประทับอยู่นี่คุ้มครองดูแลป่าใหญ่ในแห่งนี้นะครับเนาะ ที่บ้านซาหาบ้านลือเขาซาเขาลือ เออเจ้าพ่อดงภูดิน เออใจดีใจงามหูทิพตาทิพหูลวงหนาห่อเหินเดินอากาศเออผู้ขาองค์กตะปุผ้า เออเมื่อเพิงหนีร้อนมาเพิงเย็นเออเจ้าพ่อดงภูดินนะครับเนาะ เนี่ยแต่ซาซาด้วยไฟ นี่แหละนี่แหละท่านผู้ชม แต่ละสีได้แต่ละอันนี่บนธรรมดานะครับเด้อ เออสีได้แต่ละคลิปแต่ละอันดงพูดดินยังสี่ก็เดินทาง ก็ไกลเติบนะครับเนาะมาตะเวนผลละมากับหลานนะครับเนาะที่มาเออกับผู้เจ้าแหละครับตามใจ เอฟ ซี พอต้องแลคนเดิมนะครับเนาะ มาลูกบอกเก้าหกกันนะเฮา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อเจ้าพ่อดงภูดินผู้ศักดิ์สิทธิ์ เออยิ่งใหญ่ดูแลในสถานที่แห่งนี้หรือเออเจ้าพ่อพญานาคเพราะว่ามีลูกพญานาคอยู่ครับเนาะเออมาอาศัยอยู่นี่มองนี่อยู่เลาะมุ่นใหญ่แม่น้ำใหญ่เนาะครับเนาะมองพักมองเศร้าเพิ่นมื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมพระ เอฟ ซี ทั่วโลกกับหลานนี่เออพามาขอโชคขอลาภเรียกท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมหวังว่าเจ้าพ่อดงภูดินผู้ศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าพ่อพญานาคที่อาศัยเอออยู่นี่นะครับเนาะผมมาพึ่งบารมีพึ่ง เออของท่านนะครับเนาะผ้าเพิ่นมาหนีรอดมาเพิ่งเย็น แล้วก็ทำมาหากินลำบากได้ยินข่าวสีบันซาหาบ้านลือเจ้าพ่อดงภูดินเออเพิ่นใจดีใจงามให้โชคให้ลาภแก่ผู้ใดมาหอดมาถึงเพิ่นเพิ่นก็มอบให้ทุกคนทุกท่าน ผมพ่อต้องแหล่คนเดิมหรือทีมงานลุงอามคนเดิมเคยมาขอเถอะไรก็บ่เคยเห็นกลับบ้านมือเปล่าจะเถื่อแล้วครับเนาะขอบคุณเออย้อนหลังย่างครับวันที่นี้ก็จะขอบคุณล่วงหน้าเออว่าประจำวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมหวังว่าเจ้าพ่อดงภูดิน หรือเจ้าพ่อพญานาคอยู่นี่สถิตอยู่นี่สิบอบรางวัลใหญ่ให้แก่พวกผู้ค้า เอฟ ซี เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวและสองตัวผมสิเขย่าเซียมซี่สามตัวและสองตัวเลขธูปเลขธูปเสเบ้าแบงขอท่านนะครับเนาะหยิบ ผมหวังว่ามาต้องเรียหวังว่าเจ้าพ่อดงภูดินผู้ยิ่งใหญ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่สิโปรดประทานเลขไทยก็ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมากกับหลานเรียกตัวนะครับเนาะให้สามตัวไปโหลดบ่ต้องกลับนะครับเนาะสาธุบัสีร่วมก็เอาสิละเนาะ สิร่วมก็ลงง่ายๆแล้วพอต้องแลหาลังเถื่อนะครับนะอย่าตื่นอย่าถ่วงอย่าถือผู้ขาถือซ่าอะไร เบ้าแบง ขอเลขทูปเพิ่นครับ ให้หลานขอเลขทูปนะครับจ้า
เอ้ยปูเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังยังดึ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 ง ยังดึง มันเย็นเย็นอ่ะ มันมือคนนี่
อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาแล้วครับเนาะคือ
นี่จับสีเลย
ยับเข้ามานั่งไกลๆปู นี่แหละครับ เงียบสิได้ได้ละคิด หมอนี่กูว่ากลับไปสิรอดหลับบูบึง มา ขอเลขทูปเพิ่น ขอเอาเส้นซี่มาพร้อม เส้นซี่ก็บอกออกที เอามา ให้ล่ะ อุ้ย ท่านผู้ชม ขอเพิ่นเลย เฝ้าๆเนี่ยกูสิเขย่าเส้นซี่เธอก็ขอเลขทูปจุดพร้อมกันให้เบิ้งหลายๆกันว่าต้องไปถ่าโดนท่านผู้ชม มาครับมาเบิ้งพร้อมกัน เพิ่นสิต้อนรับหรือว่าเพิ่นสิให้เพราะว่าพอท้องแลบ่ได้มาหลายงวดนะครับเนาะเงือทิมช่วงไปโดน นี่แหละครับสังเกตเบิ่งนะครับช่องพอทองแลคันศาลใดสถานที่หม่องใดคันทิมช่วงไปโดนๆห่างๆ ก็ฮู้ครับเมื่อ เอฟ ซี พันแท้ของพอทองแลก็คงสิฮู้เนาะเข้าครับ อ่ะ เจ้าพ่อดงภูดินนะครับเนาะเออเจ้าพ่อดงภูดินเจ้าพ่อพญานาคคุ้มครองดูแลระดับผู้ใหญ่อยู่นี่ผู้ขา ขอเชิญลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขเซียมซี่สามตัวให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลขไทยแล้วถึงงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเอาอย่างเฮงรวยๆทุกท่านหมายแรกเลขไทยแล้วที่หนึ่งเชิญกันท่าน หมายแรกขานเร็วๆเบาดังๆเลย ไหน
ผม
บ่ถนัดบ่
คานคานไม่ถนัดครับ
บ้าแบงบ่ทันได้เบิ่งดอกบ่ถนัดหมายเลข ฮ่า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 ครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยว บ่แม่น ผมมันอีหยังอยู่คนใหม่ที่เขาเห็นติ อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเด้อขันเป็นผู้ใดอยู่หันกะ อยู่ใครอยู่มันนะครับเนาะผมมาดีมางามนะครับเนาะท่านกะอยู่ท่านไปนะครับเนาะ ผมไม่เบิ้งก็ซื้อดอกบังหันเอา หมายที่สองต่อจากหมายเลขห้ามาเลขท้ายแล้วที่หนึ่งเที่ยวท่านหมายที่สองเอ้า จับ เรือ ขัน
ไม่ ไม่
เฮ้ย มันมา
ไม่
เนี่ย
ไม่เนี่ย
เหตุงานบ่ได้มาเล่น
ไม่เลยค่ะ
เป็นอย่างเป็นอย่างเป็นอย่างเอาเอาถามดีเลขห้าป่ะดิ
แมว
เก้าเก้าเก้า
เก้า
ท่านผู้ชม บรรทัดหมายเลขห้าอันนี้หมายเลขเก้านะครับเด้อร่วมกันหาเก้า แบบมีสติหน่อย แป๊บ หมอนี่ไหมบอกบ่ฟัง ท่านผู้ชม เป็นอีหยังมาเข่ามันบ่ได้ครับท่านผู้ชม เฮ้อ เป็นไปได้นะครับ ตะกี้บ่แม่นแกบ่เคยเป็นจังซี่ หมอนี่เป็นคนคือพอท้องแลบอกก็บอกว่าที่นี่ เป็นอยู่เลยครับท่านผู้ชมพอท้องแลสังเกตอยู่นี่ เฮ้ยมีสติหน่อย มาที่นี่ไม้ที่สามท่านผู้ชมไม้ที่สามครับ ไม้ที่สามไม้ตัดสินนะครับเนาะไม้ตัดสินเออปังๆเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆต่อจากห้าเก้ามาหมายเลขหมายเลขเจ็ดเอ็ดของท่านพะเยาอ้าวหมายที่สาม เจ็ด เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย บ้า ไป
มา มา
ห้าเก้าห้าเก้าสี่ท่านผู้ชมห้าเก้าสี่
เฮ้ยเนี่ย
ท่านผู้ชม ของแท้ครับ ขอสองตัว สองตัวครับไม้แรกครับ ไม้แรกของสองตัวครับปูเฝ้าหยิบแล้วครับนะเอาสองตัวบังปัง ไม้แรกครับ เฮ้ย หมายเลข หมอนี่หมายเลขเจ็ดครับหมายเลขเจ็ด มาที่นี่ไม่ตัดสิน เฝ้าๆนะครับ หมายที่สองหมายตัดสินต่อจากหมายเลขเจ็ดมาเอ้า แบบเฮ้ย หมายไหน เฮ้ย หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดแล้ว มาทำหมายเลขเจ็ดหมายที่สองครับ
โอ้ย เป็นยังเป็นยังเป็นเห็ดเป็นเห็ดเป็นยัง
ว่ามันเธอสิ
เนี่ยผมนั่งเงินมา
เฮ้ย
ว่าผู้ใดเห็ดผู้ใดเห็ดผู้ใดเห็ดบัว
อย่ามาฟอร์มอย่ามาฟอร์ม
ผู้ใดเห็ดบัวผมไม่ได้เห็ดเอา
บักหยอกปูบ่หูเลี้ยงหูดาวได้ดิ
บ่แม่ผมอยู่นี่
เป็นการเป็นงานบนเรื่องเหรียญนี่นี่ตัว เฮ้ยล่ะมาใส่ละเฮา
นี่ นี่
ฮะ ไปเก็บบ่
บ่แม่นครับอันเล็กเจ็ดมันอันเล็ก
ฮะ มาที่สองออกไป
บ่ครับ
ออกยาก นี่สองครับ
ไป ไปเลยครับ ว้าวว้าว ว้าวเป็นยังเป็นยัง
เจ้าของคุณ
เป็นยัง
บอกว่าจะทะลึ่ง
เป็นยังครับ ผมบอก
สามเที่ยวเด็ด
ผมบอกว่าพวกเป็นหยังอะ ผมนั่งอยู่นี่
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเห็นไม้นี่ล่ะว่า บูเห็นไม้นี่เลยออกก่อน ตอนที่ลมนี่
ลง
หาเลย
หมายเลขแปดครับเจ็ดแปด
โอเคเลยเจ็ดแปดครับท่านผู้ชมสองตัวลาง เริ่มกัน
เจ็ดแปดครับ
เจ็ดแปดสามตัว สามตัว เริ่มครับ
โอ้
เดี๋ยว เก็บเอาอย่างเขาเลยถูกจุดไป
หยุดแล้วอ้า
เฮ้ย
ว ยากเยอะขา
ท่านผู้ชมดูอะไรเราเด่น เร็วเร็วเธอดิ โอ้หัวนี่
อ้า
เร็ว เอา
กองลม กองลม กองลม
เอาขึ้นมา
กองลม บัว บัว ไป
เฮ้ยเด็กทุบ เด็กทุบเด็กทุบ เห็นไหม จะหายังเด่น
แท็กซี่ครับไปแท็กซี่
ตัวเดียวบ่
ไม่ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมข้าวเดียว
ไปเลยครับ
โอ้
เดี๋ยวไปจะไปครับ
ตาเขาเหี้ยไป ตาเขาเหี้ย เสียโอ้ โอ้ท่านผู้ชม บ่ไหว เอา
เย็บครับ
ไปละ มาเบิ่งเร็ว
แท็กซี่
เอาฟังกับแก่แล้ว ไป เหี้ยเขาตาข่อย เอาผ่ามาเสร็จเอาไว้ ผ่าผ่า มา เบิ่งเร็วๆท่านผู้ชมไปเข้า เดี๋ยว
ครับ
เร็ว โอ้ยจะไปเอาได้ได้ดีหมวก เอาขึ้นรถจะไปเก็บอยู่รถเอาไป มันมีคนเอารถก็ได้บ่ทันไม่ได้เติมดิ
ที่กลับไปครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้
เฮ้ยเนี่ย
งานสร้าง โอ้ ไฟ
เฮ้ย ไฟปูไม่เดี๋ยวมาครับปูไม่เดี๋ยวมา
ให้ยาม
ยาม ปูไปไหนอ่ะ
เอายามมาเร็วๆเอาไฟนะ ติดหัวอีกตัว เห็นบ่ดื้อเลื่อนหน้าเลื่อนหลังผู้ชมนี่แหละครับยานวิธียานเห็นอย่างบ่ถือนะครับนะเออ ไปเฮาเบิ่งฝ่าเบิ่ง ผู้ชม อยู่ในข่อยบาดนี้นี่เดี๋ยวเริ่มล่ากัน ไปเบิ่งดีๆเร็ว เร็ว เร็ว ตัวสองไปไปตัวสอง
สองไหนครับสี่
ประกาศไปแล้ว
สี่เก้าครับ
สีเก่าเอาประกาศไปแล้ว สีเก่าแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยว อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเนาะอย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาผู้ขามาดีมางามเออผู้ขาย่อมนะครับเด้อขันเฮ็ดผิดเห็นอย่างเนี้ยเออที่เขามากก็เห็นว่าเป็นยังกับไปเบิ่งธรรมดาบ่ได้ลุกลุกครับเด้อเออเรื่องลุกลุกพอต้องเรีย อ่อนย่อม ลา ตัวไหน
สี่เก้าครับ
สี่เก้าสิ
หมู่ตัวสามเดี๋ยวหาแนวมาเผาอยู่
ท่านผู้ชมสี่เก้านะครับนะเดี๋ยวเออใกล้แล้วละ อืม ข้าวเดียวนะครับเนาะ เอาแบบเตรียมเจ้า เอาไป ไปเจ๊ไปเลยนะครับเที่ยวนี้ ท่านผู้ชม
มัน แนวเผา
คือลงจากรถมาเที่ยวเรียกนี้มาเปิดกล้อง เออมันสิมีแนวผิดปกติ พอท้องแรงยางไปเบิ่ง
มันเกือบพ้นเลยนะครับ
คือจะมีอย่างหอมอีกเทื่อนึง
เป็นผ่าขาวครับ
หอม เฮ้ย มันเป็นพูดคนนอนอยู่ใต้ต้นไม้
อืม
ไปเบิ่งอีกเทื่อนึงบ่เฮา
ไปบ่
ขึ้นเพิ่นลูกนี้เลยติ คันคันสมมุติเราไปเบิ่งอีกเทื่อนี้คันสมมุติเราบ่เห็นก็แสดงว่า เจอแล้วเฮา
แม่นครับ
เบิ่งไปนะ
สี่เก้า
ที่เขายังเบิ่งดีเอาไฟนะเอาไฟเอา เร็ว
สี่เก้าศูนย์ครับ
สี่เก้าศูนย์
แม่นครับ
ท่านผู้ชม เสียสายตาเขาเราเล็กหน่อยนะครับเนาะเออสี่เก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์คือเลขทูปเออเจ้าพ่อดงบูดินอาคารเลขที่สามตัวจำได้วะ เลขเสียมที่สามตัว ห้า ห้ายังหนอเว้ยห้าเก้า ห้าเก้ายังหนอ
ห้าเก้าเจ็ด
จำปะห้าเก้ายังก็สามแต่ว่าผมจำไม่ได้นะครับแล้วคือจำไม่ได้แล้วครับเอาเบิ้งที่คลิปย้อนหลังเลขทูปคือ สี่เก้าศูนย์
ใช่ครับ
สี่เก้าศูนย์สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นสิเฝ้าไปใส่เฝ้าเดี๋ยวขยานนะครับแล้วไปว่าไปเข้า เดี๋ยว ไพ่กระเป๋าที่ถือเธอซ่าจี อืม คุณรู้มีนี่ คุณเรื่องละ
ยังมา
นี่เขานี่เขาแน่นอนอ่ะพอเห็นเขาแล้ว คุณผู้ชมไปครับ ใจตื่นใจถ่วงผู้ขานะครับได้ผู้ขากลับบ้านเขาการปลอดภัยปูนะครับเนาะไปเข้า ร้านนะครับนะไปไปละ หมวกใครละนี่ ไปท่านผู้ชม ไปมาที่นี่มาแบ่งเฮาไปเบิ่งกันนะมองหันมันเป็นจังไดเนาะคือมันอันนั้นมากวนเฮาเนาะคือมันเฮาไปทวงไปว่าเพิ่นติบ่ได้ว่าเด้อครับเด้อ เอาละครับไป อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาแล้วครับเนาะเออ ท่านผู้ชมมาที่นี่ผมก็สิลงไปล่าข้างล่างพุ่นละเนาะครับเนาะไปเฮา เดี๋ยว แบบ ประตูข้างนี้
อืม
ออกพุ่นเฮา
เป็นยังไงครับ
ผู้ชม เดี๋ยวมาออกทางนี้เด้อ บ่ไหวเด้อพอทองแล เนาะครับเนาะ อืมมูเจ้าไป ดูเด้อ เบิ่งทางนี้บ่แบบ มา เรียนมาท่านเด้ เดี๋ยวไปด้านหลังพุ่นเฮาไปเบิ่งผู้นั้น เดี๋ยวเปิดเปิด เดี๋ยวนะครับเด้อเดี๋ยวไป ออกทางนี้ละ ไป ทางพุ่นบ่กล้าลงบ่กล้าออกครับไป ครับเด้อ นี่นะครับเด้อ อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขามาดีมางาม นะครับเนาะ ครับเด้อ ด้านหลังนี่นะครับด้านหลังศาลเออเจ้าพ่อดงภูดินนะครับเนาะ
ไปเบิ้งเขา
เออ
หรืออี
เจ้าพ่อดงภูดินนะครับเนาะ อืม นะครับเนาะเออเจ้าพ่อดงภูดินเออสิไปเบิ่งนะครับเนาะว่าอยู่บ่เออนะครับเนาะไป เบิ่งนะ ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเนาะ ผมสิ ค่อยๆส่องให้เบิ่งคันมันยังอยู่นี่ผมปิวนะครับเนาะนี่ เบิ่งเด้อ มันขาวๆเนาะ เบิ่งเด้อ ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย บ่แม่ท่านผู้ชมบ่แม่ครับเจอของแท้แล้วครับเออเฮงๆรวยๆสวยงามฟ้าวยักษ์ครับเอาตรงนี้แหละครับ เออราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับไปอยู่บ่อยครับเด้อไปผมต้องเรียกคนเดิมแบงสวัสดีครับ